สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้ประเดิมงานขุดร่องพี่น้อง งานวิ่งดินเสร็จเรียบร้อยครับพอวิ่งดินเสร็จปุ๊บนะเพื่อนๆฝนตกปุ๊บเลยครับ โอ้ ถือว่าทีมงานเราโชคดีมากนะครับวันวิ่งดินฝนไม่ตกครับพอเสร็จงานปุ๊บฝนตกครับ แต่ว่านะครับพ่อแรงแม่แรงเยอะครับทีมงานเราครับ อย่างจานแดงนี่ก็พญาแหลงครับจานเล็กจานแดงนะครับทำให้ฝนไม่ตกไปอยู่ที่ไหนนี่ฝนไม่ตกครับ สำหรับอาจารย์แดงนะครับ ทีมงานเรามีหลายพญาครับ <laughs> มีทั้งท่านพ่อทัพล้านนะครับหนึ่งท่านนะครับก็ ถือว่าเป็น ปรมาจารย์สายโหดนะครับ สำหรับ สิ่งรถบรรทุกนะครับ ลุงหลานของเรานั่นเองนะพี่น้อง แล้วก็ หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ จอมฝีมือครับ จอมฝีมือจอมทำงานฝีมือสำหรับทีมงานดุกดุยดินด่วนครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นท่าน อาจารย์เปียกนะครับให้เป็นท่านรองของหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์นะครับ <laughs> คุณพ่อของผมนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวนี้ฝีมือตกครับคุณพ่อนะ คุณพ่อก็โอ้ สมัยหนุ่มๆนี่ ขุดร่องขุดสระนี่ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับอาจารย์เปียกนะครับ โอ้ฝีมือแกสุดยอดครับสมัยหนุ่มๆตอนนี้แกก็หกสิบกว่าแล้วนะครับ ฝีมือเริ่มจะตกแล้วนะครับ ไม่มีลูกศิษย์เลยอาจารย์เปียกมีผมคนเดียวนะเพื่อนๆนะครับ ตระกูลนี้ลูกหลานนี่มีผมคนเดียวครับที่ ขับแมคโครเป็นนะครับ น้องชายแกนี่สามคนนะ อาจารย์เปียกนี่ สามคนแกฝึก แกเป็นคนฝึกฝนให้น้องแกนะขับแมคโครนะครับ สามคนเลยนะ ฝีมือแกนะครับเป็นการขัดเกลาของอาจารย์เปียกทั้งนั้นครับสามคน ไม่ว่าจะเป็นอาเสกอาศึกนะครับคุณอา ทั้งสองท่านนะครับ ผ่านการขัดเกลาจากอาจารย์เปียกไปทั้งหมดครับ ส่วนผมนี่เป็นทายาทของอาจารย์เปียกคุณพ่อคนเดียวนะครับที่ขับแมคโครได้นะครับ แล้วก็ฝีมือไม่ธรรมดาครับหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์นี่ฝีมือเขาสุดยอดจริงๆครับนี่ดูจากการขุดร่องนี่พี่น้องนะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรครับนี่ขุดร่องใช้ปีกครับ ใช้ปีกนี่ต่อจะให้ ต่อให้เราขุดตรงหรือขุดเบี้ยวนี่มันก็สวยนะเพื่อนๆอันนี้นี่หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ช่างบอกว่าให้ขุดตามแนวคันนาเลยนะครับ ขุดไปตามแนวคันนาซึ่งแนวคันนามันไม่ตรงนะครับมันก็จะโค้งพี่น้องโอ้ ผมว่าอันนี้หลายโค้งนะ เดี๋ยวหันไปดูข้างหลังก่อนนี่ดูดูเพื่อนๆเห็นไหม มันจะโค้งครับงอกแงกงอกแงกเพื่อนๆเล็งเห็นไหมนู่นครับเห็นไหมเห็นไหม มันโค้งนะไม่ตรง ช่างบอกว่าเอาคันให้ตรงครับ ไอ้ร่องไม่เป็นไรครับว่างั้นนะเอาจัดไปช่างจัดไป จัดให้ได้หมดครับสำหรับผมนะ จัดให้ช่างเดี๋ยวจัดให้ครับ เราก็ไม่อยากให้มันเบี้ยวมากนะครับ แต่ว่า ข้างๆมันเป็นที่นาของชาวบ้านนะ เราก็ต้อง ขุดห่างไว้ครับ ประมาณสองเมตร ดินเริ่มเหนียวเริ่มติดบุ้งกีแล้ว หลักแดงๆนี่เป็นระดับดินนะนะครับระดับดิน ช่างเขายิงมาให้เราแล้ว ขุดร่องนะครับแล้วเอาดินขึ้นมาทำคัน ไว้เป็นถนนไว้รถวิ่งพี่น้อง ทำทางครับ ฝั่งโน้น วางระดับดินสูงไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยเกลี่ยลงข้างๆเอา เหยียบระดับก็ประมาณนี้ครับ ที่บางๆมาเนี่ย คนขับแมคโครนี่ ต้องมีไหวพริบนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะขับเป็นอย่างเดียวนะ แก้ไขสถานการณ์งานไปในตัวครับ ต้องหูตาไวอันดับแรกครับ อยากจะหาลูกศิษย์สักคนเพื่อนๆนะครับ ผมไม่เก่งหรอกแต่ว่า ถ้าให้สอนให้เป็นอาชีพเนี่ยคุณเอาไปเป็นอาชีพติดตัวได้ตลอดชีวิตนะสำหรับการขับแมคโครทุกวันนี้เด็กสมัยนี้ ได้ขับรถใหม่ๆทั้งนั้นครับผมจะบอกนะ นี่ขนาดผมเป็น ระดับปรมาจารย์ของแมคโครเลยนี่ ยังได้ขับรถเก่าอยู่เลยเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ ซึ่งจะเก่าจะใหม่ไม่สำคัญครับ เราเอาความซื่อสัตย์ เอาความดีนะครับ เอาความดีความซื่อสัตย์ต่อกันไม่ว่าจะเป็นเฒ่าแก่หรือลูกน้อง <coughs> ว่า ยังไงก็อยู่กันได้ครับ ยิ่งเป็นเครือญาติเราเองด้วยแล้วก็ อาศัยเขาอาศัยเราครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเพื่อนๆ อยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างเข้าใจ อย่างมีสัมพันธไมตรีนะ อันนี้ที่ผมขับอยู่นี่เป็นเจ้า อ่า คูเบโก้ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม นะครับรุ่นสิบเอ็ดนะพี่น้อง <laughs> ผมอยากขับรุ่นสิบเอ็ดจังเลยเด้ แอล ซี แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดเนี่ย แอล ซี ครับ ถ้าเป็นรุ่นสิบนี่เป็น เอส เอ็ม สองร้อย เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ธรรมดา ถ้าเป็นสิบเอ็ดนี่จะเป็นสองร้อย S อ่าสองร้อย เอส เอ็ม แอล ซี นะครับ นั่นเป็นรุ่นสิบเอ็ดเลยนะครับ อยากเจออยากเจอครับ ไม่มีโอกาสได้ขับรถใหม่หรอกเพื่อนๆนะครับขับรถเก่าไปก่อนครับ ขอให้มีแอร์นะผมสำหรับผมนะ ขอให้มีแอร์รถสภาพประมาณสัก อ่า หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็โอเคแล้วครับ เนี่ยตรงนี้โค้งแรงมากเลยเนี่ยตรงนี้ ไม่รู้จะต้องขุดตามโค้งหรือเปล่าครับเนี่ย ตรงนี้โค้งแรงมากเลยนะ น่าจะต้องเอาตามโค้งเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขยับรถหน่อย ท่านใดเข้ามาก็ ติชมได้นะครับติชมได้ว่าขุดสวยหรือไม่สวยครับ นี่เป็นการขุดโดยการใช้ปีกนะทั้งสองข้างเลยนะครับ สำหรับการขุดร่องใช้ปีกนี่ดีหนึ่งอย่างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าของที่ที่อยากขุดด้วยนะก็ถ้าใช้ปีกมันจะ ดินไม่ค่อยพังครับดินจะไม่ค่อยพังเวลาน้ำไหลมันจะไหลลงไปแบบเสมอเสมอเรียบๆมันจะไม่เซะร่องทำให้ดินไม่พังครับ ติดปีกดีครับ หรือว่าบางท่านเขาไม่มีปีกก็อาจจะเอาข้างบุ้งกีนี่ ทำ slope ให้นะก็ได้เหมือนกันครับ เห็นไหมเพื่อนสังเกตดูครับร่องผมนี่ มันจะโค้งนะครับ จะโค้งไปตามแนวคันนาแต่ตรงนี้ผมไม่อยากโค้งแรงมันจะ มันจะเสียหลักเลยแหละถ้าโค้งแรงครับ ไม่สวยถ้าโค้งแรงครับ ค่อยโค้งมาครับตรงนี้ ห่างจากคันนาประมาณสองเมตรครับ เดี๋ยวไล่ปากตรงนี้สักหน่อย คันนาโค้งก็ขุดไปแบบโค้งๆช่างบอก แต่ขอเอาคันดินข้างบนให้ตรงว่างั้นนะครับ โอ้จะทำได้หรือเปล่า หลักระดับอย่าให้หายนะ เดี๋ยวจะว่าเราทำไม่ได้ระดับ อาจจะต้องวางดินเผื่อหน่อยพี่น้องนะครับ วางดินเกินไว้ครับ อย่าให้ขาด ขาดมางานเข้าครับ ถ้าขาดมานี่หกล้อวิ่งเติมกันให้วุ่นเลยนะ <laughs> ข้างล่างเหมือนเจอดินแข็งมีมีช่วงจังหวะที่มันแข็งเหมือนกันนะดินนี่ ดินมีหลายประเภทครับ ดินแถวนี้ ขุดร่องนี่ มีปีกนี่มันขุดได้สวยนะมันจะตรงไม่ตรงโค้งไม่โค้งนี่มันก็สวยนะผมว่านะ เนี่ยมองมองมาเพื่อนถึงจะโค้งแต่ก็สวยครับ ถ้าพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้ตรงเป๊ะเลยแหละผมว่านะนี่ อ่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ขอลงคลิปเท่านี้นะครับขอจวดๆยาวๆก่อนครับเพื่อนๆฝากติชมรับชมคลิปให้ผมด้วยนะครับนะโอเคครับสวัสดีครับ